Loco.
Loco, huh?
I can think of worse things to call you.
Long as you remember who's in charge.
ผมขอเรียก คุณโลคอลได้ไหม
Call me whatever you want.
Oh, I won't forget.
ได้อะไรอัปเกรดมาอีกเมื่อกี้ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ เมื่อกี้อัปเกรดอะไรวะ อีไม่ใช่ ปืนนี้มันปืนอะไรวะ อ๋อลูกซอง ลูกซองไม่ใช้อยู่แล้ว ใช้นี่ โอเค จัดเซตเดอร์มาดีแล้ว แบบนี้แหละ work แรม save ก่อน เอาละครับ ต่อไปเราก็จะไปที่ deck 3อีกทีหนึ่งนะ เพราะเมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีบางอย่างอัปเดต อ๋อ ตรงนี้เราซื้อไม่ได้ ตอนนี้ก็ซื้อได้แล้วนะครับ แต่ว่า เงินไม่มีครับ เอาไปอัปเกรดอาวุธหมดแล้ว หมดตูดครับ ตอนนี้เราก็ต้องไปที่ deck 2นะครับ เพื่อที่จะไปเข้า Galaxy Map นะครับ และทำภารกิจต่อๆไป ขอ save ไว้ข้างหน้า deck ก่อน เอ้ย ไม่ใช่ ข้างหน้า map โอเค อันนี้ก็คือที่เราทำไปเมื่อกี้ ไปไหนต่อ อ๋อ มันได้ซื้อนี่หว่า ซื้อเท่าไหร่วะ ซื้อไม่ได้ เปลี่ยนที่บ้าง เดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนดีกว่า ขอเช็คภารกิจก่อน เอาทำนี้ก่อนดีกว่า Cerberus Lab อะไรเนี่ย ถ้างั้นก็ต้องมาที่ Mass Ray ก่อน แล้วไอ้แลบที่อะไรนี่อยู่ตรงไหน โอ้นี่ไง เข้า warp gate ครับ อ๋อต้องไปตรงนู้นนะครับ ไป โอ้นี่ไงแลบ ไอสัตว์วิ่งเลยไปเลยมาเหี้ย Enter Orbit เข้าไป แลนด์ไปดูดิ ก็สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผม Beer DeviLDoLL นะครับก็มาต่อกับ part ที่แล้วนะครับ กับภารกิจ อะไรเอ่ย นี่ครับ Cerberus Lab นะครับเราจะไปลุย Cerberus Lab กัน จริงๆ part ที่แล้วก็ กำลังจะไป Cerberus Lab อะครับแต่ว่า มันเกิดปัญหานิดหน่อยขึ้นมาก็เลยย้อนกลับมาตรงนี้ให้นะครับเพราะว่า มันจะข้ามไปเลยถ้าเกิดผมทำคลิปต่อนะครับ เอาละครับ Cerberus Lab ก็อยู่ด้านนั้นนะครับ แล้วเราก็หลุดออกนอกกาแล็กซี่มาที่ทางช้างเผือก ใช่หรือเปล่าไม่รู้กูไม่ใช่สายวิทย์ เฮ้ยเข้าไปเลย นี่ครับมาที่ดาวนี้ครับ เพราะดาวนี้คือ ที่เราจะต้องมาทำภารกิจ จะเอาใครไปดี ไหนดู info หน่อยดิ ชิว 25% ตอนนี้ไปละ นี่กับนี่เลยดีกว่า ไม่ต้องจัดระเบียบอะไรมากมายครับ พอได้จัดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
Commander, I've got a hail from Admiral Hackett.
Put him through, Lieutenant.
Shepard, we've uncovered a secret Cerberus lab, function unknown. We sent in a recon team, but they were forced to pull out before they got very far.
Any other intel?
We think they're using the facility to warehouse and study Reaper tech. We've been wondering how Cerberus is connected to the Reapers, and this might give us some answers.
We're on it.
Find out what Cerberus is doing and get me any Reaper tech samples you can, Commander. Hackett out.
ตอนนี้เราก็อยู่บนยานอวกาศขนาดเล็กนะครับ เป็นยานที่ใช้โดยสาร ไปในที่ต่างๆ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึง Cerberus Lab เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาให้เรามาเก็บอะไรสักอย่างหนึ่งในนี้นะครับ ดูเหมือนจะให้มาเอาข้อมูล ที่เกี่ยวกับ อาวุธสงครามหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เอาละครับ เดินภารกิจกัน เดี๋ยวนะขออัพ skill สักครู่หนึ่งนะครับ ผิด เอ้า เวรกรรม เราไปตั้งเป็น auto up ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ พลาดเลยนะครับ ได้ไปตั้งเป็น auto ไว้ มาเลยอัพให้เองหมดเลย เฮ้ย ใครยิงวะ โอ้โห เป็นทุนเลย เอ้า แม่งก้มพอดีเลย ในภารกิจนี้นะครับ เราจะต้องมาเอา ของสักอย่างหนึ่งในนี้ ซึ่งคาดว่าจะเป็นข้อมูลที่สำคัญมาก ดาวน์โหลดดาวน์โหลด
Well, that's
อ๋อ ดูเหมือนว่ามันจะให้มาเอา ประมาณว่ายังไงต้นแบบของอาวุธหรืออะไรสักอย่างนึงนะครับ
Roger that. Meet you at the landing pad.
ตอนนี้เราก็ได้หยิบมาแล้ว1ชิ้น ซึ่งผมคาดว่าน่าจะยังเหลืออีกหลายชิ้น ผมว่าปืนนี้ work สุดแล้ว 3,000 เครดิต ในเงินซื้ออาวุธอัปเกรดแล้ว
Second sample located, Commander. Nav point updated.
Good work.
โอ้ย เอาไอ้นี่มันศัตรูนี่หว่าเราก็นึกว่าพวกเดียวกันในบ้าเอ้ย ถึงว่าแม่งเดินตามกูมา มันเดินไปไหนแล้ววะ หมอตายแล้ว งงเลยฮะ